ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือพระอาจารย์เอกชัยสิริญาโณนะคะวัดใหม่ศรีร่มเย็นเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะท่านได้เมตตานะคะลงพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะรวมถึงนำทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและทีมจิตอาสานะคะรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาค่ะนำเข้ากล่องนะคะที่พระอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าภาพจำนวน
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ชุดนะคะและอีกห้าร้อยชุดที่มาจากร้าน ชีวิตธรรมดาและคณะจิตอาสามหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะพร้อมกับสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเนี่ยที่ได้รับบริจาคมานะคะจากทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ได้รับความเมตตามานะคะจากหลวงพ่ออลงกตนะคะหมอบีชาวนาถะนะคะและแฟนคลับผู้มีจิตศรัทธาและบริษัทดอกบัวคู่จำกัดค่ะ
ครับ
ได้ส่งผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสบู่เป็นจำนวนมากเลยเนี่ยนะคะเพื่อกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะให้ถึงมือผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึงนะคะโดยได้มีการส่งมอบให้มณฑลทหารบกที่
เออ
สามสิบเจ็ด นะคะตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายเทศบาลอำเภอเชียงแสนได้กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะก็คือในหลายๆพื้นที่ก็ทั้งเชียงรายน่านอูเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยบางที่เนี่ยน้ำเนี่ยยังไม่ระบายนะคะก็มีทั้งน้ำท่วมขังน้ำเน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นมากนะคะส่วนพื้นที่ทางการเกษตรค่ะบางพื้นที่เนี่ยเขาปลูกนาปีไว้เท่ากับตอนนี้ก็ได้รับความเสียหายนะคะชาวนาก็จะไม่มีรายได้ในตรงนี้นะคะรวมถึงผักเผือกเองนะคะก็ที่ปลูกไว้ก็เน่าเนาะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะคะก็เห็นว่าได้มีการเอ่ออยู่ในพื้นที่ไม่ได้ก็ต้องออกมากางเต็นท์นอนกันในนอกสถานที่นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ใช่ บางชุมชนก็ไปรวมตัวกันตามวัด
ค่ะ
ตามศาลา หอประชุมหมู่บ้าน
ค่ะ
เพราะว่ามันปลอดภัยไง
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ในพื้นที่ลุ่ม
ค่ะ
ก็ต้องอพยพกันออกมานะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยนะครับ บางบ้านคือน้ำท่วมนะครับ ท่วมไปทั้งบ้านแล้วนะ แต่ก็เป็นห่วงบ้านอะนะครับ ก็
ไม่ยอมออกอ่ะขอเฝ้าบ้านดีกว่าแต่บางทีเนี่ยระดับน้ำเนี่ยขึ้นสูงในตอนกลางคืนหนีไม่ทันก็มีซึ่ง่ทำให้เกิดเรื่องที่เอ่อไม่เราไม่อยากให้เกิดน่าสลดใจก็อันนั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ไม่ยอมออก อืม ครับ อา ใชๆ อืม